สวัสดีตอนเช้าของalaskaนะคะทุกคน เช้าวันนี้ฝนออกมาเก็บผักนะคะ ฝนจะเก็บผักไปให้เพื่อนค่ะ แต่ดูแล้วฝนตกก็เลยเนี่ยแหละค่ะ วิ่งเก็บ เก็บได้ไม่เยอะค่ะ สรุปแล้วเพื่อนคนอื่นไม่ได้นะคะ คงให้แต่เจสสิก้าไปก่อนค่ะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าค่ะ วันจันทร์ค่อยเก็บไปให้เพื่อนค่ะ เก็บผักในวันฝนตก เก็บถั่วไปให้เพื่อนค่ะ ให้เพื่อนเจส อ้าย สระผม เอ้ย ทุกคน ดึงไหม ตอนแรกว่าจะใช้มีด ไม่น่าจะได้แล้ว ดึงเอาเลย ดูถั่วเนี่ยค่ะ ระยงระยาย เอาลูกใหญ่ๆ นี่ นี่ อีกเยอะ อีกเยอะ ดูทุกคน ถั่วแตงค่ะ แล้วฝนเก็บผักกาดเมื่อวานนี้ค่ะ ผักกาดดอกสีม่วงไปให้เจสสิก้านะคะ นี่จะให้เจสสิก้านะ พอแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ ฝน เปียกหมดแล้วเนี่ย ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าที่วุ่นวายของฝนค่ะ อาบน้ำ เป่าผมหัวยังแบบไม่ทันได้แห้งดีค่ะ แล่นเก็บผัก ฝนตกอีกแล้ว อันนี้คือผักจะเอาไปให้เพื่อนเจสนะคะ เนี่ยค่ะ สวย นี่แล้วก็กะหล่ำนะคะ หลายอย่างอยู่ ก่อน นี่ อันนี้จะเอาไปให้เจสสิก้านะคะ นี่ค่ะ สวย ก่อนจัดก่อน โอ้ย ไม่มีเวลาทำความสะอาดเลย หวังว่าเขาคงจะโอเคเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นแตงแล้วก็ถั่วนะคะ เมื่อวานนางเอาเห็ดมาให้ ที่แบบเห็ดที่เอาไปให้ไง ที่ว่านางอันเอาไปทำความสะอาดแพ็คเซียวมาให้ แล้วก็นี่ทุกคนข้างใต้นี่เป็น cooler นะ อันนี้เอาไปให้เพื่อนฟิลิปปินส์ค่ะ เห็ดแล้วก็ของกินหลายอย่างด้วย เอาไปแบ่งกัน ซูกินี่ อันนี้สำหรับเจสสิก้าคนเดียวนะ เพราะว่าเศษมันก็จะเศษเขาก็เดี๋ยวเอาไปให้ไก่เขา ไม่ได้ตัดหัวเอาใบไปด้วย เศษใบใหญ่ๆเนี่ยเอาไปให้ไก่นะ เขาเลี้ยงไก่ค่ะ โอ้ ทุกคนรีบมากเลยวันนี้ โอเค ถ้าฝนบ่ตกที่ได้เก็บหลายกว่านี้อยู่ค่ะ เอาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้วันที่ถ่ายเป็นวันศุกร์นะคะ อันนี้สำหรับเด็กค่ะ แล้วนี่ค่ะ อันนี้อีก อันนี้เพื่อนฟิลิปปินส์ โอเคค่ะ ไปทำงานก่อนนะคะทุกคน มีเวลาทำผมหรือเปล่าเนี่ยต้องเก็บผม ทำงานในครัวต้องเก็บผม ไปแล้วค่ะ
Washington,
ตอนนี้กำลังไปทำงานนะคะทุกคน
was forced to transfer hundreds of millions of dollars.
ดู
Ties.
นี่ค่ะบรรยากาศ ฝนตกนะคะ โอ้โห เบิดแล้วบัดนี้ยิงยาวนู่นวันเสาร์นู่นแหละ จะหยุดตก โอ้ยเซ็ง ฝนตกพี่น้อง
To meet their savings of a
ไม่ได้ไปเก็บเห็ดดอกเด้อ
just because of